สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปวันนี้แอนมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นสูตรขนมปัง แบบขี้เกียจนวดนะคะ จริงๆก็เป็นโคชูปังนะคะ แต่ว่าสูตรขี้เกียจนวด เนื้อก็ใช้ได้เลยนะคะ สีเข้มไปนิดนึงค่ะ พอดีว่าเตาอบแอนมันเล็กเนาะ แอนไม่ได้คอยดูมันด้วย ก็เลยสีเข้มไปนิดนึง แต่ด้านในโอเค เนื้อเนียนสวยปกติค่ะ นี่ค่ะ ใช้แป้งเวียดนามของแอนนะคะ ตอนนี้แป้งหมดแล้ว เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ไม่ได้นวดเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่าแอนทำยังไงเนาะ เนื้อดี รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะลองนวดดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวนวดประมาณ ยี่สิบ นาทีเหมือนที่เคยทำปกตินะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เดี๋ยวแอนจะพิมพ์ปริมาณไว้ให้นะคะ ผสมของแห้งในชามผสมก่อน เอ่อ สูตรนี้แอนไม่ได้นวด จะบอกว่าไม่ได้นวดเลยมันก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ จริงๆคือแอนพักแป้ง ยี่สิบ นาที แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่าแอนทำยังไง <laughs> อธิบายยากเหมือนกัน อันนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ไข่เนี่ยของแอน อันนี้เป็นฟองเล็กมาก คือเบอร์สามเลยค่ะ แอนก็เลยใช้สองฟอง ถ้าเพื่อนๆใช้เบอร์หนึ่งเนี่ย ใช้ฟองเดียวก็พอนะคะ นมแอนก็ใช้เป็นนมสด ชนิดจืดปกตินะคะ แล้วก็ออกมาจากตู้เย็นก็ใช้เลย แล้ววันนี้เนยอะค่ะ ก็เป็นเนยละลายนะคะ แอนใช้เป็นเนยละลาย นมไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะคะ เพื่อนๆคอยใส่ทีละหน่อยนะคะ มันอาจจะใช้ไม่เท่ากันซะทีเดียว เนี่ยค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คือผสมอะค่ะ นวดผสมในชามประมาณนี้ พอจับตัวกันแบบนี้แล้วนะคะ แอนก็จะปิดแรปพักไว้ สิบห้า นาที โดยที่ยังไม่ใส่เนยนะคะ เสร็จแล้วพอครบ สิบห้า นาทีเนี่ย ก็จะมาใส่เนยละลาย แล้วก็นวดแบบนี้ค่ะ นวดจน จนซึมเข้าใน เนยกับแป้งเข้ากันนะคะ แล้วก็พักต่อนะคะ เพื่อนๆพักต่ออีก ยี่สิบ นาที ก็คือปิดแรปพัก ยี่สิบ นาที ก็ปิดพักไว้ในชามเดิมนี่แหละค่ะ ไม่ต้องอาทำอะไรเยอะ เสร็จแล้วพอครบ ยี่สิบ นาทีเนี่ยค่ะ เราก็มาเปิด ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ แอนก็จะเปิดแล้วแอนก็จะทำแบบนี้ค่ะ นวดก็จะว่านวดก็ไม่เชิงนวดนะคะ พับไปพับมาเนี่ยค่ะ แอนก็จะพับไปพับมาแบบนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้แอนไม่ได้ตัดเลยนะคะ รอบแรกเนี่ยแอนไม่ได้ตัดเลย แอนจะให้เพื่อนๆดูแบบนี้ ก็คือนวดในชามแบบนี้ละค่ะ พับไปพับมานิดหน่อย แล้วก็ปิดแรปพักต่ออีก ยี่สิบ นาที คือแอนทำแบบนี้สี่รอบอะค่ะ พอรอบสุดท้ายถึงเอาออกมา แล้วก็ตัดแบ่งนะคะ คือแอนทำแบบนี้ อันนี้คือรอบที่หนึ่งถูกไหมคะ รอบที่หนึ่ง อ่า ยี่สิบ นาทีใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำแบบนี้ ก็ พักทั้งหมดเดี๋ยวใน ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ก็คือชั่วโมง ยี่สิบ นาทีอะค่ะ แต่ว่าเอาออกมาทุก อ่า มาเปิดทำแบบนี้ทุก ยี่สิบ นาที อ่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วรอบแรก พอรอบที่สองก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พับไปพับมาแล้วก็ปิดแรปเหมือนเดิมนะคะ คือแอนทำทั้งหมดอ่ะสี่รอบ ไม่ใช่สิคลึงแบบนี้ สามรอบเนาะ พอรอบสุดท้ายเอาออกมา ยี่สิบ นาทีสุดท้าย อันนี้ค่ะเอาออกมา อันนี้คือรอบที่สี่นะคะ คือเอาออกมา แล้วก็นวดนิดนึง แล้วก็ตัดแบ่งเป็นสามชิ้นนะคะ สามก้อนนะคะ พอตัดแบ่งเป็นสามชิ้นแล้วแอนก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆปิดแรปนะคะ วางไว้บนบอร์ดแบบนี้ แล้วก็พักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นรูปนะคะ พิมพ์ที่แอนใช้อะค่ะ มันก็จะเป็นพิมพ์อันเดิมของแอนเนาะ มันก็จะเป็นพิมพ์กว้างๆหน่อย แปดคูณสี่ ประมาณนี้ค่ะ ก็ทา ทาพิมพ์ด้วยเนยให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือแอนทดลองทำดูนะคะ เพื่อนๆว่าถ้าเราทำแบบนี้โดยที่เรา อ่า ไม่ต้องนวดเลยเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ไม่นวดเลยสิ คือไม่ได้นวดเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ ก็ไว้ในชามแบบนี้ มันจะนุ่มไหม มันก็นุ่มดีนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาทำแบบนวดดีๆอีกรอบหนึ่ง แต่สูตรนี้อร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆเอา เอา เอาตัวสูตรไปทำได้เลยนะคะ เพื่อนๆนวดก็ได้ไม่นวดก็ได้ ทำเหมือนแอนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่า สูตรขนมปังออกมาอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แอนก็จะปิดแรปตรงนี้นะคะ พักไว้อีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงแล้วแต่ว่า อากาศมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้แอนได้พัก หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆจนมันขึ้นเต็มพิมพ์อะค่ะ เสร็จแล้ว ก่อน ก่อนที่จะอบอะค่ะ แอนทานมด้านบน วอร์มเตานะคะ แล้วก็ทานมด้านบน วันนี้แอนอบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ แอนใช้เวลาอบ ยี่สิบ นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ พอสุกแล้วเห็นไหมคะ สีเข้มแต่สวยอยู่นะคะ สีเข้มไปนิดนึง ก็พักบน อ่า พักในพิมพ์แบบนี้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็มาเคาะออก ของแอมมีติดพิมพ์นิดนึงด้วยค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยมีติดพิมพ์ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็น เห็นไหมคะ มีติดพิมพ์นิดนึง แล้วก็วางไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ ถ้าพิมพ์มันแคบกว่านี้ขนมปังก็จะขึ้นสูงกว่านี้นะคะ อันนี้พิมพ์แอมมันเป็นแบบกว้างอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อเวลาฉีกออกมาก็เป็นใยแบบนี้นะคะ เนื้อโอเคมาก แล้วก็รสชาติอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ดีงามเลยแหละ รสชาติคือดีงามเลย แอนชอบเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วผลออกมายังไงก็มาเล่าแอนฟังบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ